สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาเดิน มาทดสอบร่างกายตัวเองวันที่สองแล้วนะคะ เดินมาจากบ้าน ซอยวัดอโศการาม ไม่ได้เช็คว่ากี่กิโลนะคะ แต่ประมาณ สามถึงสี่ กิโล แล้วเดินเข้ามาในเมืองโบราณอีก เดินเข้าออกก็ประมาณกิโลกว่านะคะ ตอนนี้เดินเข้ามาถึงเมืองโบราณแล้วกำลังเดินเข้าไป คือเราไม่ได้จ่ายรายปี เพราะตอนปีที่แล้วจ่ายไปแล้วหมดอายุไปแล้ว ปีนี้เลยไม่ได้จ่ายเราก็จะได้เดินรอบนอก แต่รอบนอกก็เดินเข้าไปเป็นกิโลนะคะ อันนี้คือโบสถ์ โบสถ์ข้างหน้า เดินเข้ามาประมาณกิโลกว่าๆ ก็จะมาเจอโบสถ์แรกนะคะ แต่ตอนนี้มันเย็นแล้ว นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีช่วง สวัสดีค่ะ ให้ดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆ ให้ดูดอกไม้ค่ะ เจอ
ถ่ายพี่การถ่าย
มาเจอคนสวย เจอคนสวย สวัสดีค่ะ เจอคนสวยด้วยกันเลย ดูสิ
เขามาส่งน้ำพริกดูสิสนใจไหม
อุ๊ยตายแล้วน้ำพริกมาจากไหนคะเนี่ย
น้ำพริกแมงดาน่ะดูเป็นตัวเป็นเป็นมีหัวด้วยนะ
ว้าว ว้า
มีหัวด้วยอ่ะ
ว
ของฝากอย่างนครสวรรค์
ว้า
ของแท้แน่นอน
ว
หนึ่งพี่ตุ๋ยหนึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละเอาไปเลย
โห เดินกลับไหวไหมเนี่ยเดินตั้งหลายกิโล
มาไกลมาไกลบ๊ายบายบ๊ายบาย
ดูสิเนี่ยให้หิ้วของกลับบ้าน
หิวไปเหอะมาไกลได้ของแซ่บก็มากลับมาจากนครสวรรค์เลยโทรหาพี่ตุ๋ยอ่ะขี้เกียจเอาไปกักไว้บ้าน
แล้วจะไปไหนกัน เลยมากะ เออ
ก็เลยนึกว่านึกว่าข้ามสะพานตรงนี้
มันโนโนมาตรงนี้เขาเขาปิดแล้วพี่จะเข้าได้เหรอ
อืม ไหน
เนี่ยประตูตรงเนี้ยเขาปิดหมดแล้วนะเนี่ย เพราะมันไม่มีนักท่องเที่ยวไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
ก็เห็นไหมถ้ามาเดินมันสะดวกสบายมาปั่นก็ได้ไง
ใช่ ก็เดี๋ยวไว้เนี่ยเราจะมาเหมือนกัน
โอเค
กำลังทำบัตรอยู่
โอเค เดี๋ยวไปเดินก่อน เดี๋ยวมืดกว่าจะถึงบ้าน
น้ำไหมกินน้ำไหม
หาน้ำอะไร
กินนะ น้ำหวาน ชื่นใจนะ
โอ้ไม่เอาค่ะ ขอบคุณมาก
อุ้ย อินทนินนะ
ขอบคุณมาก ขาประจำขาเดินคู่กัน
นี่ นี่ นี่นี่นี่พ่อก็ป่วยอยู่รีบอยู่กำลังฟัดกับไอ้นั่นอยู่
เหรอ โอเค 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 เดี๋ยวพี่ไปเดินก่อน เดี๋ยวจะถึงบ้านมืด บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เขาไปนครสวรรค์มาฝากเขาซื้อน้ำพริก แมงดาที่นครสวรรค์ เขาเลยโทรหาว่าเอามาส่งมอบให้ที่เมืองโบราณ เขารู้ว่าเราจะเดินเข้ามาในเมืองโบราณ เราจะเดิน มาสิ้นสุดแค่ตรงเนี้ย จะมียามคอยตรวจสอบอยู่ ถ้าคนไม่มีบัตรผ่านจะเข้าไม่ได้ เราก็จะเดินวนอยู่แค่ ช่วงนี้ เนี่ย รถที่เขาปั่น ที่เขาปั่นจักรยานเขาก็จะวนกันอยู่แค่เนี้ย เมื่อก่อนค่า เมื่อก่อนค่าเข้ามันจะถูกหน่อย คือเขาให้คนไทย เสียแค่วันละบาท ปีหนึ่งก็สามร้อย หกสิบกว่าบาท แต่พอมารอบนี้เห็นเขาว่าเก็บห้าร้อยก็คงไม่มีใครเข้า คงอยู่กันรอบนอก
มาเสร็จแล้วนะ
ตอนนี้เราก็จะเดินวนแล้วก็ จะเดินกลับบ้านนะคะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยต้องขอโทษนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ คนมาส่ง น้ำพริก ขับรถหรูออกไปแล้วค่ะ นี่คือ รอบๆเมืองโบราณ เมืองโบราณ <laughs> ขอโทษนะคะ ลิ้นพัน ลิ้นพันกัน รอบๆของเมืองโบราณ อากาศดีค่ะ ถ้าเรา สุขภาพดีไม่เป็นอะไร ก็ออกมาเดินจ็อกกิ้งเล็กๆน้อยๆตาม ตามอายุตามวัยของเรานะคะ ก็ทำให้ชีวิตสดชื่น กระปรี้กระเป๋าขึ้นมาหน่อย นะคะ นี่คือหน้าประตูทางเข้าออกนะคะ เราเข้ามาเราจะมาเจอ ช้างเผือกสองตัวนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ และนี่ ประตูซุ้มค่ะ เรากำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ จากหน้าเมืองโบราณ ไปถึงบ้านก็ประมาณสี่กิโล มองเห็นป้ายไหมคะ ตะวันมันกำลังจะ ค่ำ มันย้อนแสงหน่อยนะคะ ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วนะคะ ก็ จะถึงถนนใหญ่ กำลังถึงถนนใหญ่นะคะ เราก็จะเดิน นี่คือซุ้มเมืองโบราณนะคะ เราก็จะเดินเลาะ นี่คือถนนใหญ่ เราก็จะเลาะ เป็นถนนคนเดิน หิ้วน้ำพริกหนักหน่อยค่ะ ตอนมามาตัวเปล่าตอนกลับ ถือน้ำพริกหนึ่งกิโลนะคะ ฝาก เพื่อนรุ่นน้องซื้อมาจากนครสวรรค์ เป็นน้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดาตาแดง ได้ชิมแล้วค่ะ อร่อย ถึงได้ฝากเขาซื้อ หนึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบบาท อยู่คนเดียวซื้อมาตุนไว้กิน ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ
ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่ตุ๋ยด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ